สวัสดีครับนะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ก็ บันทึกเทปในกทมนะครับพอดีเข้ามาทำธุระแล้วก็รถเสียนะครับ อยู่ยาวนะครับเพราะว่าซ่อมหลายจุดนะครับ ทีนี้ก็เลยห่างไปนิดนึงในการอัปเดตเนื้อหานะครับเรามาอัปเดตเนื้อหากันหน่อยนะครับเสียงอาจจะไม่ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่เท่าไหร่นะครับนะ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง ทำไมเวลาตั้งใจทำอะไรนะครับ ถึงได้มีอุปสรรคขัดขวางเยอะมากนะครับสำหรับบางคนนะ นะครับปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยคือวิบากที่เคยทำเอาไว้นะครับ นะยุคหนึ่งสมัยหนึ่งไม่รู้ชาติไหนภพไหนชาติไหนก็ตามนะครับที่เคยไปก่อกรรมในการกีดกันขัดขวางคนอื่นไว้นะจากความเจริญความก้าวหน้าอะไรทั้งหลายนะครับนะขัดขวางการสร้างบุญสร้างกุศลทั้งหลายเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นวิบากนะครับที่ล่องลอยอยู่ใน มวลอากาศทั้งหลายในโลกธาตุเนี่ยนะครับนะพอเราลงมาเกิดเนี่ยนะ วิบากกับความถี่ของจิตเราเนี่ยมันความถี่เดียวกันนะครับมันประทับอยู่นะครับ นั่นคือมันจะจูนวิบากเข้ามานะครับเวลาเราลงมาเกิดเนี่ยนะพอใช้จิตเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยวิบากมันจะวิ่งเข้ามาค่อยๆวิ่งเข้ามาทีละอย่างสองอย่างนะครับอันไหนใกล้กว่าก็ให้ผลก่อนอันไหนที่ไกลหน่อยนะครับหรือว่ามันจะมายากหน่อยก็ให้ผลถัดไปเรื่อยๆนะครับเป็นอย่างนี้นะนั่นคือเวลาเราใช้จิตอ่ะยิ่งใช้จิตแรงกล้ามากเท่าไหร่ในการมุ่งมั่นทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะยิ่งส่งสัญญาณที่รุนแรงออกไปนะครับทำให้วิบากวิ่งเข้ามาขวางนะครับ ทำไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับนะกรรมวิบากที่เคยปิดกั้นปิดบังกีดกันขัดขวางเอาไว้นะไม่ว่าความเจริญทางโลกอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะ มาถึงนะแล้วก็ขัดขวางเอาขวางเอาขวางเอานะครับนะ นั่นคือ ยิ่งอยากจะได้อยากจะ สำเร็จประสบความสำเร็จอะไร ในเป้าหมายมากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งโดนขวางนะครับนะเป็นอย่างนี้นะหรือว่าบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยอยากหายมากนะครับอยากหายมากโอ้โหอยากไปหาหมอตะเวนนะครับ ความอยากรุนแรงมากนะครับเจ้ากรรมนายเวรก็ยิ่งขยี้เอาเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาจะได้รับสัญญาณนะที่เป็นคลื่นจิตที่เคยประทับแล้วก็ผูกมัดกันอยู่นะครับ ได้รับแล้วก็มาขวางนะครับไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามนะเข้ามาแทรกในกายในจิตก็มีนะครับหรือว่าแทรกคนรอบๆข้าง หรือว่าแทรก แม้กระทั่งหมอหรือพยาบาลก็มีนะครับไม่ให้เห็นทางออกทางรอดทางแก้ นะครับหรือว่าให้จ่ายยาผิดบ้างอะไรก็บ้างก็มีนะครับนะจ่ายยาที่ไม่ตรงกับโรคนะไม่มีก็มีอะไรเงี้ยนะคือมันทำทุกวิถีทางแหละวิบากนะครับนะเพื่อที่ไม่ให้เราหายนะครับยิ่งเรามุ่งมั่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่ง ขีดกันขัดขวางมากเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะ นั่นคือ สังเกตไหมอย่างบางทีเวลาเราทำอะไรเนี่ยฝึกซ้อมอ่ะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับคือการฝึกซ้อมเนี่ยบางทีมันเป็นการเรียกว่าใช้วิบากไปก่อนนะครับใช้วิบากไปก่อนนะแล้วก็พอ ถึงจุดที่ต้องทำจริงมันก็เบาบางลงแต่ว่าบางทีเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรก็ซุ่มเหมือนกันนะครับเราไม่รู้หรอกนะครับนะตอนซ้อมก็ดีแต่ตอนทำจริงเละอย่างเงี้ยนะครับมันมีนะหรือว่าบางคนทำอะไรบางอย่างโอ้โหอุปสรรคมากมายเลยนะ เพราะว่าตอนเริ่มทำเนี่ย มันจะขวางง่ายกว่านึกภาพไหม ก็คือเขาจะมาขวางเยอะหน่อย นะจนกระจวบจนกระทั่งใช้วิบากหมดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทำอยู่มันก็เริ่มได้ผลนะแต่ผลกรรมนะคืออันนี้เราไม่ได้ สอนเพื่อให้ เรียกว่าไปทำกรรมใหม่อะไรมากมายนะครับคือแค่กรรมเก่าที่ใช้ในแต่ละชาติแต่ละภพแต่ละชาตินี่ก็เยอะแล้วพอแล้วนะเราต้องไปสร้างอะไรใหม่นะครับนะ ทีนี้คือเราจะทำยังไงถึงได้เคลียร์พวกนี้นะครับนะ แล้วก็ขอขมากรรมคือโปรดไปเลยนะฮะวิบากเพราะว่าชีวิตของเราแต่ละคนทุกภพทุกชาติคือวิบากมารวมกันนะครับ วิบากของแต่ละภพแต่ละชาติมาปฏิปต่อสะสม นะครับแล้วก็ร้อยเรียงนะเป็น เรียกว่าเส้นทางยาวนะฮะหรือที่เรียกว่าโชคชะตานั่นแหละเราทำเองนั่นแหละนะตั้งแต่เกิดจนตายคือวิบากนะครับ นะทีนี้คือถ้าเราพยายามจะทำให้ สร้างวิบากใหม่เพื่อที่จะไป มันไม่ลบล้างนะคือมันจะผลักวิบากเก่าออกไปก่อนนะครับยังไม่ใช้นะครับผลัดออกไปนะครับ เสวยวิบากใหม่ก่อนนะครับนั่นคือวิบากเก่าที่รอให้ผลก็ไม่มาถึงนาทีนะครับแต่สุดท้ายเมื่อไหร่เราที่หมดแรงนะครับหมดแรงหมดบารมีนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะตามทันนะครับนะก็ต้องใช้วิบากกันไปนะทีนี้คือวิธีที่แก้ที่ดีที่สุดคือขอขมากรรมนะครับขอขมากรรมนะครับก็โปรดไปเลยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอะไรก็ตามนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่าเขาเป็นศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามอะไรนะครับโปรดนะครับ นะถ้ามุ่งมั่นแต่จะเอาเนี่ยเขาจะยิ่งขวางเข้าไปใหญ่ นะครับนะก็ต้องใช้วิธีการขอขมากรรมแล้ววิธีการโปรดไปเลยนะครับนะการโพร่งให้อนุภาพให้มีส่วน ในบารมีการเทน้ำหยาดน้ำนะครับนะท่านใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มก็ไปฟังที่ช่องร่มโพธิธรรมนะครับนะ สอนการโปรดอยู่นะครับนะคืออย่า ไปเจาะจง ให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ต้องอะไรเงี้ยนะ ให้เป็นการโปรดไปมันจะได้ไม่มีการต่อต้านนะไม่มีการที่จะไปดิ้นหนีดิ้นสู้อะไรนะทุกอย่างคือการโปรดไปนะแล้วเดี๋ยวมันจะคลี่คลายออกเองแต่ว่าคือเราอย่าไปคาดหวังนะว่าเมื่อไหร่นะครับ ให้คลายไปผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับอย่างผมโปรดสัตว์เนี่ยก็ ก็ตั้งอะไรมากไม่ได้นะคือก็ไปตามสถานที่แต่ว่ามันพุ่งไปไม่ได้ไงคือไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะวิบากของพื้นที่อะไรจะบอกเองว่า มันจะเป็นไปอะไรยังไงโปรดยังไงนะครับนะ ตั้งมากไม่ได้เป็นเรียกว่า มีตารางกำหนดการอะไรมากไม่ได้เลยนะต้องแบบหลวมๆคลายๆนะแล้วก็ตามสถานการณ์แก้ตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือเป็นเรื่องของวิบากนะที่มักจะชอบเข้ามาขวาง นะเวลาเราทำสิ่งต่างๆอะไรก็ตามนะครับนะ ก็ให้มันรู้จักว่ามันคืออะไรแล้วก็เคลียร์เป็น โอเคนะวันนี้ก็จบละเดี๋ยวเอาไว้เจอกันเทปหน้านะครับสวัสดีครับ